สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้พ้อกับแมวเหมียวอีกแล้วเนาะจ้าพี่น้องมื้อนี้พี่ๆเพิ่นถามมาว่า ไอ้ต้นใหญ่ของ ไอ้หางม้าเป็นจั่งใดนะคะ พี่น้องนี่ค่ะ ลักษณะต้นใหญ่ของดอกหางม้านะคะ พี่น้องนี่จังข้างล่างนี่ เขากำลังแตกขึ้นค่ะ พี่น้องค่ะนี่ คือลักษณะเขาเหมือนต้นสนมากๆค่ะ พี่น้องค่ะเบิ่งเอา คล้ายๆต้นสนนะคะ เพิ่นถามมาว่า คล้ายๆกับต้นสนแม่นบ่พะนะ อันนี้บ่แม่นเด้อค่ะนี่ อันใบจั่งซี้บ่แม่นนี่ จั่งซี้บ่แม่นค่ะ จะต้องเป็นจั่งซี้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะนี่ ลักษณะโดนละอองน้ำสวยงามเลยค่ะนี่ อันนี้แกเป็นดอกแก่ของเขานะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกป่าหนึ่งนะคะ พี่น้องเขาก็สิมียอดอ่อนๆดอกอ่อนๆให้เห็นนี่เห็นบ่ ลักษณะเหมือนสนแผงค่ะ นี่เห็นบ่ งามค่ะพี่น้อง ต้นนี้แฮ่งงาม หลายหลายค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องมันหลายๆกัน อันนี้เห็นว่ามันเป็นแบบว่าถ่ายต้นให้เห็นชัดเจนนะคะ แมวก็เลยถ่ายตรงนี้ให้พี่ๆน้องๆได้ชมนะคะ ว่าต้นหางม้าเป็นยังไงนะคะ พี่น้องนี่เห็นบ่ เดี๋ยวสิไปเบิ่งดอกหางม้ากันนะคะ พี่น้อง อันนี้มันเฒ่าแล้วนี่ นี่ลักษณะของเขานี่ แก่แล้ว แต่ว่าตรงนี้มันบ่มีหม่องยอดอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องที่มันหลายเนาะ อันนี้มันจังชัดเจนนะคะ บางคนสิว่าสังเกต เออ มันอยู่หม่องใดนอ ต้องสังเกตจั่งใดนอ มันเป็นจั่งใดนอ นี่เนาะจ้ะ เป็นยาชูกำลังนะคะ กินหลายแซ่บหลาย กินหลายก็บ่ดีนะคะ พี่น้องกินพอดี เพราะว่ามันมีสารที่เฮ็ดให้แบบบำชูกำลังนะคะ เออ คือคึกครองเหมือนม้านั่นล่ะจ้าพี่น้องจ้า กินน้อยๆเป็นยานะคะ กินหลายก็มีโทษนะคะ อาหารทุกอย่าง ต้นไม้ทุกอย่าง พืชผักทุกอย่าง กินเยอะก็มีโทษนะคะ กินน้อยๆนะคะ กลับเป็นยา เป็นยาบำรุงนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งดอกกันเลยค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องค่ะ อันนี้ต้น อันนี้มีทั้งต้น มีทั้งดอกให้เห็นนะคะ นี่เห็นไหม ต้นมันสวยงามมากเลยค่ะ โอ้ย แก่เบิดแล้วค่ะพี่น้อง คือสิบ่ได้เด็ดดอก ถ้าพ้อหม่องอ่อนๆสิเด็ดให้เบิ่งอยู่ค่ะ อันนี้มันแก่แล้วพี่น้องค่ะ นี่ต้นเขาลักษณะคล้ายต้นสนนะจ๊ะ นี่เห็นบ่ คล้ายๆสนแผงนี่ นี่ ลักษณะเขาเห็นบ่ คล้ายต้นสนแผงนะคะนี่ สวยงามค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือ ฝนก็สิมาไล่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ อันนี้ลักษณะของเขานะคะนี่ สิให้เบิ่งนะคะ มาหม้องนี้ยามใดฝนห้ำโลดค่ะพี่น้องค่ะ จักเป็นอีหยังนี่ มุมนี่ล่ะ มุมที่แมวสิถ่ายหางม้านี่ล่ะค่ะพี่น้อง นี่นะ อีหลี ฝนตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอาแค่นี้เนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งเอาคลิปสั้นๆนะคะพี่น้องคะ อันนี้ดอกเขาดอกแก่แล้วก็ต้นเขานะคะพี่น้อง นี่ลักษณะเขาเดี๋ยวถ่ายรูปจักบาทก่อน โอ๊ยฝนมาอีกแล้วค่ะ หลายหายค่ะพี่น้องค่ะนี่ ต้นสนนะคะ สน ลักษณะคล้ายต้นสนนะคะ เหมือนพี่เพิ่นถามมาน่ะ แม่นต้นเดียวกันบ่นะคะนี่ อันนี้ต้นเดียวกันค่ะพี่น้อง อากาศค่ะ โอ้ยแซมแสะเบิ่งแน่ฝนปล่อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มายามใดก็ได้ ช่วงนี้ทั้งอาทิตย์นะคะ ฝนตกจ้ะพี่น้องค่ะ นี่ สวยงามค่ะ นี่เห็นบ่ โอ้ยหม้องนี้หญ้ามันเริ่มสูงค่ะพี่น้องค่ะ นี่ไผเห็นก็สังเกตเบิ่งเด้อจ้ะนี่ จั่งซี้ เพิ่นสิเอาอันอ่อนๆเนาะ อันนี้เริ่มสิแก่แล้วค่ะ เขาก็สิไปแกะตัวนี้ออก ไปแกะเปลือกดำออก แต่แมวขี้คร้านแกะบ่แม่นหยังดอกค่ะ นี่แกะออก แล้วก็ไปชุบแป้งทอดเป็นเทมปุระได้นะคะ หรือก็เอาไปผัดน้ำมัน หรือไปลวกจิ้มแจ่วก็แซ่บค่ะพี่น้อง โอ้ย อีกแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ เปียกเบิดแล้วฝนตกนี่เห็นบ่ ไปแล้วค่ะ มามุมนี้ยามใดฝนตกยามนั้นไปละจ้า บ๊ายบายจ้า